ในเกมยูโรปาลีกระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเรอัลโซซิดัดรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองนะครับมีเรื่องที่ต้องพูดถึงกันไม่น้อยไปกว่าการเข้ารอบของทีมปีศาจแดงครับเกมนี้สามประตูแรกนะครับเกิดจากจุดโทษล้วนๆนะไม่มีอย่างอื่นเจือปนเลยแล้วผู้ตัดสินเบนัวบัสเตียงก็เป่าจุดโทษที่สี่ในนาทีที่แปดสิบสามนี่แกจะเอาให้เป็นสถิติใหม่เลยหรือไงก็ไม่รู้นะครับคือในจังหวะนั้นครับแพทริกดอกูโดนฮามาริตราเล่เสียบล้มทั้งคนทั้งบอลนะครับผู้ตัดสินก็เป่าปรี๊ดทันทีเลยปรากฏว่าตาเร่โวยผู้ตัดสินนะครับที่น่าแปลกก็คือดอกูก็โวยผู้ตัดสินด้วยเหมือนกันครับเขาบอกว่าลูกนี้ไม่ฟาวสักหน่อยครับตาเร่สกัดโดนบอลก่อนที่จะโดนเขาแบบนี้มันต้องไม่ฟาวสิครับจานเป่าเป็นหรือเปล่าว่าอย่างนั้นแหละครับ เรื่องของจุดโทษแบบนี้ดอกูไม่เอาถือว่าพ่อแม่สอนมาดีแล้วล่ะครับแล้วก็มีการเช็ค วี เอ อาร์ ปรากฏว่าเตาเร่สกัดโดนบอลเต็มๆดังนั้นจุดโทษก็เลยยกเลิกไปครับงานนี้ดอกูก็เลยได้รับการยกย่องอย่างรุนแรงนะครับในฐานะสุภาพบุรุษลูกหนังคนล่าสุดครับตอนนั้นแมนยูนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะครับสกอร์รวมก็คือสามประตูต่อสองรูเบนอโมริมให้สัมภาษณ์ว่าเขาภูมิใจกับตัวนักเตะมากครับแต่ก็จริงใจมากนะครับตอนที่เขาบอกว่าถ้าตอนนั้นสกอร์ยังเป็นศูนย์ประตูต่อศูนย์หรือว่าแมนยูตามหลังอยู่เขาอาจจะไม่พูดแบบนี้ก็ได้ครับเรื่องแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นกรณีคล้ายๆกับที่เกิดกับดอกูก็คือผู้ตัดสินให้จุดโทษแต่เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้โดนทำฟาวล์ครับกรณีที่ว่านี้ก็คือร็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับในเกมที่พบกับอาร์เซนอลเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ตอนนั้นฟาวเลอร์ก็หลุดเข้าไปในเขตโทษแบบนี้แหละครับแล้วก็โดนเดวิดซีแมนที่วิ่งออกมาเพื่อเซฟแต่พอซีแมนคว้าบอลปั๊บฟาวเลอร์ก็กระโดดตัวลอยแล้วก็กลิ้งไปกราดแอชบี้ผู้ตัดสินก็เป่าปรี๊ดเป็นจุดโทษทันทีครับให้กับลิเวอร์พูลแต่ฟาวเลอร์นั่นแหละครับที่ประท้วงคำตัดสินโดยบอกว่าไม่ได้ฟาวล์นะครับซีแมนคว้าบอลได้ส่วนเขาน่ะล้มเองแต่ผู้ตัดสินยุคนั้นดื้อครับเป่าว่าเป็นจุดโทษมันก็ต้องเป็นจุดโทษเรื่องพลิกยิ่งกว่าตรงที่ว่าฟาวเลอร์คือตัวยิงจุดโทษประจำทีมด้วยเมื่อผู้ตัดสินยืนกรานฟาวเลอร์ก็ต้องทำหน้าที่ของเขาครับแล้วลูกยิงของเขาก็ถูกซีแมนเซฟได้แต่ก็ไปเข้าทางของเจสันแมคคาเทียที่วิ่งเข้าซ้ำแล้วลิเวอร์พูลก็ได้ประตูครับบางคนอาจจะคิดว่าทำไมฟาวเลอร์ไม่ยิงออกให้รู้แล้วรู้รอดไปแต่โดยหน้าที่แล้วเขาก็ต้องทำให้เต็มที่ครับฟาวเลอร์ได้รับรางวัลจากยูฟ่านะครับโทษฐานที่เป็นนักกีฬาตัวอย่างส่วนแอชบี้ผู้ตัดสินหัวดื้อที่ยืนยันว่าตัวเองตัดสินถูกต้องแล้วก็โดนแฟนบอลด่าเช็ดไปตามระเบียบครับมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่อาร์เซนอลยังคงมีส่วนเกี่ยวข้องกับแฟร์เพลย์แบบนี้ครับคือเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบที่ห้า อาร์เซนอลพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจากดิวิชั่นหนึ่งในตอนนั้นนะครับหรือว่าถ้าเป็นในยุคนี้ก็คือลีกแชมเปี้ยนชิพนั่นแหละครับขณะที่สกอร์ยังคงเสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับลีมอริสนักเตะของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดบาดเจ็บครับเพื่อนร่วมทีมก็เลยเตะบอลทิ้งเพื่อให้ทีมแพทย์เข้ามาดูอาการนะครับจากนั้นก็เป็นการทุ่มของอาร์เซนอลซึ่งโดยมารยาทแล้วก็จะทุ่มให้เพื่อนแล้วเพื่อนก็จะเตะคืนไปกับประตูของอีกฝ่ายหนึ่งอย่างที่เราคุ้นกัน เรย์พาเลอร์เป็นคนทุ่มครับแต่ว่าคนที่รับบอลคือเอ็นวันโกคานูที่เพิ่งย้ายมาใหม่ๆยังไม่ได้รู้อิโหนอิเหน่รู้เหนือรู้ใต้อะไรกับเรื่องพวกนี้ดังนั้นพอได้บอลแล้วพี่แกก็เลี้ยงขึ้นไปแล้วก็จ่ายให้มาร์คโอมายิงเข้าไปเลยนักเตะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดโวยกันเช็ดเลยครับว่าทำแบบนี้ได้ยังไงแต่ว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ได้มีอยู่ในกติกานะครับผู้ตัดสินก็ต้องให้เป็นประตูซึ่งทีมปืนใหญ่ก็ชนะไปด้วยลูกนี้แหละครับตอนแถลงข่าวหลังเกมครับอาร์เซน เวนเกอร์ได้ออกมากล่าวขอโทษแทนคานูนะครับและได้ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดนั่นคือเขาเสนอให้แข่งใหม่เพื่อความยุติธรรมครับ สิบวันให้หลังนะครับเกมนี้ก็มีขึ้นและอาร์เซนอลก็เอาชนะไปด้วยสกอร์เดิมสองประตูต่อหนึ่งแต่กลับเป็นความอิ่มเอมของผู้แพ้และแฟนบอลก็ชื่นชมกับเรื่องนี้มากครับเหตุการณ์ที่สามนะครับเป็นเปาโล ดิคานิโอศูนย์หน้าชาวอิตาเลียนของเวสต์แฮมนะครับเขาคือสุดยอดนักเตะในยุคนั้นและเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพัน นะครับในเกมที่พบกับเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์คเขาก็ได้โชว์แมนอย่างที่ใครคิดไม่ถึงครับในจังหวะรุกของทีมขุนค้อนนะครับพอลเจอราร์ดนายทวารเจ้าถิ่นได้วิ่งออกไปตัดบอลนอกเขตโทษแล้วก็ปะทะกับผู้เล่นคนอื่นจนตัวเองล้มลงไปนอนกับพื้นนิ่งไปเลยครับจังหวะนั้นก็บอลก็เปิดโดมาถึงดิคานิโอที่ยืนโล่งๆอยู่หน้าประตูแล้วพี่เปาก็จับบอลอย่างนิ่มนวลแต่เป็นการจับด้วยมือครับแบบนี้ก็คือแฮนด์บอลอย่างไม่ต้องสงสัยครับคนดูก็งงกันทั้งสนามแล้วพอคว้าบอลได้นะครับพี่เปาก็บอกกับผู้ตัดสินว่าให้ไปดูประตูเอเวอร์ตันเลยครับนอนเจ็บอยู่โน่นซึ่งถ้าเขายิงลูกนั้นมันก็ได้ประตูแล้วล่ะครับแฟนบอลทั้งกูดิสันพาร์คลุกขึ้นปรบมือให้กับเขานะครับและฟีฟ่าก็ได้มอบรางวัลแฟร์เพลย์อวอร์ดให้กับเขาเพื่อเป็นการยกย่องอย่างเป็นทางการครับ เมื่อปี สองพันเจ็ด นะครับในเกมลีกครับระหว่าง Nottingham Forest กับ Leicester ตอนที่ทีมเจ้าป่าขึ้นนำหมาจิ้งจอกอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับปรากฏว่าไคลฟ์คลาร์กของ Forest จู่ๆก็ล้มฟุบลงครับทีมแพทย์ต้องรีบเข้ามาชันสูตรเอ้ยรีบเข้ามาดูอาการนะครับซึ่งอาการนั้นน่าเป็นห่วงมากจนในที่สุดผู้ตัดสินตัดสินใจยกเลิกเกมนี้ไปเลยครับแน่นอนว่า Forest ต้องรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมนะครับเพราะว่าพวกเขานำอยู่แต่ว่าไม่น่าเชื่อนะครับไอ้ที่เราเคยได้ยินคำว่าจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ปรากฏว่าเลสเตอร์ไม่ใช่แบบนั้นครับเพราะว่าพวกเขาคือจิ้งจอกผู้แสนดีครับเกมนี้ต้องแข่งกันใหม่ในอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมาแล้วพอเริ่มเกมครับเลสเตอร์ก็ให้ฟอเรสต์เป็นฝ่ายเขี่ยบอลแล้วก็เชิญให้พอลสมิธนะครับนายทวารทีมเจ้าป่าเดินเลี้ยงบอลเข้าไปแล้วก็ยิงให้ฟอเรสต์ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ เท่ากับสกอร์ในเกมแรกเป็นอันว่าฟอเรสต์ไม่ต้องเสียดายเกมที่โดนยกเลิกไปเพราะว่าเลสเตอร์คืนให้กับพวกเขาแล้วครับแต่ว่าสุดท้ายในเกมนั้นเลสเตอร์ก็ชนะไป สามสอง แบบแมนๆครับเหตุการณ์ที่สี่นะครับเป็นเรื่องของมิโรสลาฟโคลเซ่กับลูกโหม่งด้วยมือครับโคลเซ่ถือว่าเป็นศูนย์หน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งนะครับในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นอกจากนั้นแล้วเขาก็ยังเป็นนักเตะที่ซื่อสัตย์อีกต่างหากครับเมื่อปี สองพันสิบสอง นะครับตอนที่เขายังเล่นให้กับลาซิโอในเกมที่พบกับนาโปลี เขาทำประตูขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่สามนะครับด้วยลูกโหม่งจากการเตะมุม ซึ่งผู้ตัดสินก็ให้เป็นประตูแล้วนะครับแต่ว่านักเตะนาโปลีประท้วงหนักมาก โดยบอกว่าบอลโดนมือโคลเซ่นะครับคนที่ดูการถ่ายทอดสดก็เห็นภาพจาก replay นะครับว่าลูกนั้นแฮนด์บอลจริงๆ แต่ยุคนั้นผู้ตัดสินไม่ได้เห็นภาพ replay เหมือนกับคนที่บ้านโคลเซ่เนี่ยครับที่เขาไปบอกผู้ตัดสินว่าบอลมันโดนมือเขาครับเพราะฉะนั้นลูกนี้ไม่เป็นประตูนะครับคือถ้าเขายืนกรานว่าโหม่งยังไงลูกนั้นก็ได้ประตูครับแต่ว่าโคลเซ่ไม่ทำแบบนั้นครับและเหตุการณ์สุดท้ายครับเมื่อปี สองพันสิบเก้า เกมระหว่างลีดกับแอสตันวิลล่าที่กำลังชิงอันดับกันเพื่อเลื่อนชั้นไปเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับการแข่งขันของคู่นี้เข้มข้นมากครับและพวกเขาก็มาเจอกันเองในเกมรองสุดท้ายของฤดูกาลครับลีดได้ประตูขึ้นนำจากมาเทอุสคริสหลังจากที่นักเตะทั้งสองฝ่ายหยุดเล่นนะครับเนื่องจากโจนาธานคอตจาของแอสตันวิลล่าได้รับบาดเจ็บแต่ว่าผู้ตัดสินยังไม่ได้เป่าหยุดเกมแบบนี้ก็ไม่ถือว่าผิดกติกานะครับแต่มาเซโล บิเอลซาผู้จัดการทีมลีดไม่ปลื้มกับวิธีที่ได้ประตูแบบนี้ครับเพราะมันไม่แมนเขาก็เลยสั่งให้ลูกทีมปล่อยให้วิลล่ายิงคืนครับโดยที่คนที่เดินเข้าไปยิงได้โดยสะดวกโยทินก็คืออัลเบิร์ต อาดามาจิมสมิธผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่านะครับกล่าวว่าเขานับถือในสิ่งที่บิเอลซ่าทำอย่างมากครับโดยบอกว่าในที่สุดแล้วการมีน้ำใจนักกีฬาก็เป็นฝ่ายชนะครับประตูที่คริสทำได้ไม่ผิดกติกานะครับแต่ประตูแบบนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่ใครๆอยากเห็นยิ่งนานวันเข้าเกมฟุตบอลก็ยิ่งร้อนแรงจนน้ำใจนักกีฬาค่อยๆแห้งหายไปครับเราก็หวังว่าสิ่งดีๆเหล่านี้จะยังคงอยู่เพื่อให้เกมฟุตบอลยังคงเป็นเกมที่สวยงามตลอดไปครับ